สวัสดีค่ะท่านผู้ชม แอดมินหนูน้อยสวัสดีเด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้มาตามต่อกันเลยเนาะค่ะเนาะตามต่อเก็บเกี่ยวข้อมูล รวมเลขเด่นห้าสูตรแอดมินหนูน้อยนะคะ งวดที่ผ่านมา ผ่านทั้งห้าสูตรนะคะเนาะ ปังปังท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมา รวมเลขเด่นห้าสูตรงวดที่ผ่านมาเป็นแบบนี้เด้อค่ะเด้อสถิติ งวดที่ผ่านมาท่านผู้ชม เด้งทั้งบนและล่าง ข้างบนออกหนึ่งหนึ่งสองท่านผู้ชมข้างล่างออกแปดหนึ่ง เบิ้ลกลางนะคะเนาะเบิ้ลกลางท่านผู้ชม สายวิ่งสายรูด วิ่งรูด เด้งทั้งบนและล่างนะคะเนาะคลิปนี้ มาตามกันต่อเลยเนาะค่ะเนาะ ลาวพัฒนาร่วมเลขเด่นห้าสูตรแอดมินหนูน้อย กับหลักร้อยเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้สำหรับท่านใดที่เข้ามาแล้ว แอดมินหนูน้อยฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังแรงใจให้ ทางช่องน้ำแหน่เด้อค่ะเด้อขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะคะ กดไลค์กดแชร์บ่เสียตังค์เด้อท่านผู้ชม ท่านใดกดแชร์บ่ได้ขอหัวใจคนละหนึ่งดวงเด้อค่ะเด้อ ขอคอมเมนต์ที่สุภาพเด้อท่านผู้ชม รวมเด่นห้าสูตรแอดมินหนูน้อยงวดนี้ท่านผู้ชมมาเบิง มีสูตรใดชนกันแน่เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าบ่ชนกันคือจังงวดที่ผ่านมาเด้อท่านผู้ชมงวดนี้อยากจะไปคนละทางอยู่ แต่ว่าก็มีบางสูตรที่ชนกันอยู่ มาวิเคราะห์ไปนำกันท่านผู้ชม งวดนี้สิไปสูตรใด เด่นเดินดี เด่นเดินดีงวดนี้ได้เด่น เก้า ศูนย์ หนึ่ง เลขเด่นสิบ่กอดข้อกันมาอีกบ่น้อท่านผู้ชม ร่วมเลขเด่น เลขเด่นเดินดีท่านผู้ชม สมัยก่อนเนาะค่ะเนาะเดินดีมาก ช่วงหลังมานี่ เข้าบ้างหลุดบ้าง หลุด สามงวดท่านผู้ชมเต็มที่หลุดสามงวดสูตรเด่นเดินดี แต่บ่ทันได้เคยหลุดฮอดสี่งวดจักเที่ยแล้วก็กลับเข้ามา กลับเข้ามางวดสองงวดสามงวดก็หลุดบ่เดินดีคือสมัยก่อนท่านผู้ชม บัดที่นี้ท่านผู้ชมเด่นเดินดีสมัยก่อนเนาะค่ะเนาะ ที่เขาดีๆท่านผู้ชม เก้าศูนย์หนึ่งท่านผู้ชมงวดใดที่ได้เด่นเก้าศูนย์หนึ่งเว้าสู่ฟังเด้อค่ะเด้อ งวดใดที่ได้เก้าศูนย์หนึ่งท่านผู้ชมเลขเก้าศูนย์หนึ่งนี่ชอบกอดข้อกันมา เด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่ งวดนี้ได้เก้าศูนย์หนึ่งท่านผู้ชมแอดมินหนูหน่อยได้ว่า เอ้าเลขเด่นสิบ่กอดข้อกันมาอีกบ่ท่านผู้ชมเก้าศูนย์เก้าหนึ่ง และศูนย์หนึ่ง สูตรเด่นเดินดีท่านผู้ชม ต่อมาเลขติดตอนนี้เลข เด่นที่เดินดีหาสูตร คือเลขติดเดินดีกว่าหมู่เด้อค่ะเด้อ เลขติด งวดนี้ได้เด่น แปดห้าสอง สูตรเลขติดนี่ท่านผู้ชมคืออยู่แต่แปดห้าสอง งวดว่างหนึ่งนั้นได้หนึ่งแปดห้างวดนี้ได้แปดห้าสอง สองแปดห้า เลขมันวนเวียนอยู่ หม่องเก่าอยู่เนาะท่านผู้ชม ต่อมาสองตัว มาหนึ่งตัว งวดนี้ได้เด่น สามกับห้า หามาชนกับสูตรเลขติดท่านผู้ชม เอาจังใดเนาะท่านผู้ชมหนูน้อยสิพาพ่อแม่พี่น้องรูดตัวใดเนาะงวดนี้ เลขค่อนข้างที่จะบ่ บ่ไปทางเดียวกันปานใดท่านผู้ชมงวดนี้ ต่อมา สองตัวสูตรสอง ได้เด่นศูนย์กับหนึ่ง อ้อท่านผู้ชมสูตรสองตัวสูตรสองนี่มันชนกันกับเด่นเดินดีดิ ชนกันศูนย์กับหนึ่ง ท่านผู้ชมจำได้บ่ หนูน้อยเคยบอกไว้ว่า สูตรนี่สูตร สองตัวสูตรสอง ถ้า สองสูตรนี่บ่หลุดเด้อท่านผู้ชม เด่นเดินดีกับสองตัวสูตรสองถ้าบ่หลุดมันชนกัน เปอร์เซ็นต์มันมาแปดสิบเปอร์เซ็นต์ผลที่ท่านผู้ชมศูนย์กับหนึ่ง มันชนกันศูนย์กับหนึ่ง มันน่าคิดเนาะท่านผู้ชม เป็นตาเดินต่ออยู่ติท่านผู้ชมสูตรสองนี่ ศูนย์กับหนึ่ง ต่อมาเลขไม่มาด้วยกันเด้อท่านผู้ชมสูตรนี้ สูตรนี้เป็นเลขไม่มาด้วยกันนะคะ ไม่มาด้วยกันงวดนี้ได้สอง กับเจ็ด เป็นเลขที่ดับคู่เด้อค่ะเด้อสองเจ็ดเจ็ดสองเป็นเลขดับคู่บนล่าง หางเดียว แต่ว่าเป็นเลขเด่นที่มาได้ท่านผู้ชมสูตรเลขบ่มานำกันงวดบ่หนึ่งหัน ได้ สองกับเจ็ด บัดที่นี้งวดนี้มาซ้ำกันลงสองกับเจ็ดคือเก่า เป็นตาย่านหลุดบ่ท่านผู้ชม หากท่านใดที่มักสองกับเจ็ดอย่าตัดถิ่มเด้อค่ะเด้อ งวดที่มันหลุดดับเอาบ่อยู่ สองกับเจ็ดมาซ้ำกัน สามงวด งวดที่สามดับบ่อยู่เด้อท่านผู้ชมอันนี้มาซ้ำกันงวดที่สอง งวดบางหนึ่งหันก็ได้เจ็ดสองเนาะค่ะเนาะงวดนี้ก็ได้เจ็ดสองท่านผู้ชม ต่อมาร่วมเลขเด่นหาสูตร ได้จักโตท่านผู้ชม เก้าศูนย์หนึ่ง แปดห้าสอง สาม สามห้าหนึ่ง หนึ่ง สองเจ็ด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด ได้แปดโตท่านผู้ชม ถ้า เลขในตาราง สูตรใดสูตรหนึ่งบ่หลุด น่าจะได้ลุ้นสามตัวแตกอยู่นะท่านผู้ชม สิบห้าคู่บินบนล่างไปกับ แปดตัวนี่ขาดทุนเด้อท่านผู้ชมหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด แปดตัวนี่ขาดทุนท่านผู้ชมบัดที่นี้เฮาสิ สิเอาสูตรใดเป็นหลัก งวดนี้หนูน้อยย่านสูตรเด่นเดินดีกอดข้อกันมาอีกเด้ท่านผู้ชมหรือว่าสองสูตรนี้มันสิจับกันได้ เป็นไปได้บ่ท่านผู้ชม สองตัวมาหนึ่งตัวนี่ ย่านหลุดเด้ท่านผู้ชมเพราะว่าเขา สี่งวดติดแล้วแม่นบ่ สูตรสองตัวมาหนึ่งตัวนี่เดินบ่ยาวเด้อท่านผู้ชม ฮอดสี่งวด ติดแล้วเด้ท่านผู้ชม บ่เคยเดินยาวเด้ท่านผู้ชมเต็มที่สี่งวดเท่านั้น ถ้าสองตัวมาหนึ่งตัวนี่บ่มางวดนี้ สามกับห้า สิบ่มีให้เห็น นอกจากสูตรนี้สิเดินต่อ บัดที่นี่เลขติดหนูน้อยยังมักสูตรเลขติดอยู่ท่านผู้ชม มาฟังนำกันเด้อค่ะเด้อคุณพ่อคุณแม่มาวิเคราะห์ไปนำกัน หนูน้อยงวดนี้ ยังมักสูตรเลขติดอยู่ท่านผู้ชม สูตรเด่นเดินดี หนูน้อยบ่ค่อยไว้ใจปานใดเพราะว่ามันเข้าเข้าแน่หลุดแน่ช่วงนี้ สูตรเลขติดเดินดีท่านผู้ชม ถ้าสองตัวมาหนึ่งตัวหลุด ห้าก็สิหลุด บัดที่นี้เลขเด่น แปดกับสอง ยังเด่นอยู่ท่านผู้ชมแปดกับสองยังเด่น หนูน้อย ว่าสิรูดแปดท่านผู้ชมแต่ว่าบ่ทันได้ฟันเด้อค่ะเด้อหนูน้อยบ่ทันได้ฟัน พ่อแม่พี่น้องรอเบิ่งคลิปสรุปหนูน้อยอีกก่อนเด้อค่ะเด้อ เลขงามอยู่เด้ท่านผู้ชมวันนี้แต่ว่าบ่ค่อยชนกันปานใด บัดที่นี้ท่านผู้ชมสูตรเลขไม่มาด้วยกันงวดบ่หนึ่งหันเลขเด่นมันมาตัวหนึ่งก็คือสองแม่นบ่ งวดนี้ สองกับเจ็ด เป็นตาหนาลุ้นอยู่เด้ท่านผู้ชมเพราะว่าเลขไม่มาด้วยกันนี่ ถ้า เลขเด่นมันเดิน มันอยากจะเดินติดกันอยู่เด้ท่านผู้ชม สองกับเจ็ดตัวใดสิมา ต่อมาหลักร้อยเด้อค่ะเด้อ หลักร้อยท่านผู้ชมงวดที่ผ่านมาหลักร้อยเดินดีสามงวดติดแล้วท่านผู้ชมงวดนี้ สิเดินต่อบ่ หลักร้อยสูตรนี่ท่านผู้ชม เน้นหลักร้อยเด้อค่ะเด้อ เน้นหลักร้อยแต่ไปได้ทุกหลัก แต่ก่อน เข้าหลักร้อยดีท่านผู้ชม ก็เลยตั้งชื่อว่าหลักร้อยหลังๆมานี่ หลักร้อย เข่าแน่หลุดแน่ แต่ว่าเลขเด่นสามตัวไปได้ทุกหลักเดิท่านผู้ชม สถิติย้อนหลังแทบจะบ่ค่อยหลุดเลย งวดนี้ได้เด่นห้าหกเจ็ด ห้ากระเด็นหกกระเด็นเจ็ดกระเด็น หลักร้อยสิเดินต่อบอท่านผู้ชม พ่อแม่พี่น้องแคปหน้าจอเด้อค่ะเด้อสำหรับแนวทางหลักร้อยลาวพัฒนาท่านผู้ชม เอาท่านผู้ชมสำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แอดมินหนูน้อยขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ